สืบสานประเพณีไทยในวันลอยกระทง ร้านอาหาร นากลางซอย ตลาดเสาธงเขาพระงาม ขอเชิญน้องพี่ร่วมงาน สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติแบบท้องทุ่ง ภายใต้แสงจันทร์ยามค่ำคืน ขับกล่อมด้วยเสียงเพลงหวานๆ พัดผ่านมากับสายลมอ่อนๆ ในตอนค่ำ พร้อมรับประทานอาหารหลากหลายเมนู อร่อยสุดคุ้มในวันลอยกระทง ร้านอาหารนากลางซอย จัดเซตอาหารสุดพิเศษ 6 เมนู พร้อมเครื่องดื่ม เพียงโต๊ะละ 999 บาทเท่านั้น พิเศษอีกนิด ดึกอีกหน่อย สนุกรื่นเริงกับรำวงย้อนยุคในวันลอยกระทง ปิดท้ายไฮไลท์ของงาน ร่วมสืบสานรักษาประเพณีไทยโบราณ แห่งแรกแห่งเดียวในจังหวัดลพบุรี ด้วยการลอยประทีปในคืนลอยกระทง พบกันที่ร้านอาหารนากลางซอย ตลาดเสาธงเขาพระงาม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม จองโต๊ะได้ที่ 063 446 3364 แล้วพบกันนะ ที่นากลางซอย วันลอยกระทง
ช่วงนี้ต้องมารำวงกันหน่อย วันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง อาจารย์ ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญและจะส่งให้เราสุขใจ บุญและจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญและก็เดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง อีกรอบ ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วและออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญและจะส่งให้เราสุขใจ บุญและจะส่งให้เราสุขใจ สืบสานประเพณีที่ดีงามของไทยเรานะฮะ ประเพณีดีงามวันลอยกระทงนะฮะ กับนากลางซอยนะครับผม วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญและจะส่งให้เราสุขใจบุญและจะส่งให้เราสุขใจ